ก่อนจะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ ตูนมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ Benz NK Mega Sale 2023 ลดจัดหนักส่งท้ายปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อย พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจเข้าไปรับชม Catalog Online ได้ที่ www.benznk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกมากกว่า 200 คัน ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ปกติก็ถูกอยู่แล้วนะคะ กับราคา 1,490,000 บาท พิเศษสุดเลยค่ะกับ Mega Sale ราคาเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับ C350e AMG คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์สุดสวยเลยค่ะ คันนี้นะคะ สภาพใหม่เนียบมากๆเลยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเลยนะคะ ราคาประหยัดมากๆ ยิ่งตอนนี้มีโปร Mega Sale อยู่นะคะ เหลือเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG ตัวท็อปสุดเลยค่ะ ความสวยของเขาไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า Diamond Grille ที่โดดเด่นด้วยแถบสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟ Intelligent Light นะคะ เป็นไฟอัจฉริยะของตัว Mercedes-Benz ด้วยค่ะ คันนี้ได้ล้อ 19 นิ้วนะคะ ตัวลายจะเป็น Multi-Spoke ค่ะ เป็นลายซี่คาลิเปอร์เบรกนะคะ จะเป็นโลโก้ Mercedes-Benz ของตัว AMG จานเบรกเจาะรูมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าเป็นล้อ AMG แน่นอนค่ะ C-Class นอกจากขับสนุกแล้วนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารยังนั่งสบายมากๆด้วยค่ะ ตัวท็อปแบบนี้แน่นอนว่าหลังคาด้านบนจะต้องเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ และสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นสี signature ของตัวเบนซ์ด้วยค่ะ ช่วงฝนตกแบบนี้นะคะ สีนี้ก็คือดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องล้างรถบ่อยด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากทดลองใช้ตัวระบบ plug-in รุ่นนี้ก็มีมาให้ค่ะ การชาร์จนะคะจะอยู่ที่ด้านหลังขวามือของตัวรถเลยค่ะ เรากดเข้าไปนะคะก็คือสามารถเปิดมาได้เลยค่ะ ตัวหัวชาร์จจะเป็นแบบ Type AC นะคะ นี่เลยเสียบชาร์จง่ายดายมากๆเลยค่ะ เสียบที่บ้านหรือว่าจะเสียบตาม station ต่างๆนะคะ ก็คือได้ง่ายดายมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 30-33 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าการสตาร์ทหรือออกตัวนะคะ ใช้ไฟฟ้าก็ไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำมันเขาเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะอยากประหยัดเชื้อเพลิงคันนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ไฮบริดมาช่วยนั่นเองนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับราคาที่ดีแบบนี้ การชาร์จของเขานะคะอยู่ที่ประมาณ 2-4 ชั่วโมงค่ะ และขอพูดถึงขุมพลังของเขาเลยดีกว่านะคะคันนี้มาด้วยกันถึง 3 ระบบเลยค่ะ มาพร้อมกับขุมพลังเบนซินนะคะ 2,000 ซีซีค่ะ ให้พละกำลังแรงม้า 211 แรงม้านะคะ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านี้อีก 82 แรงม้าทำให้รถคันนี้นะคะ อัตราเร่งแล้วก็เครื่องยนต์ดีมากๆเลยค่ะสำหรับด้านท้ายของ C-Class นะคะ ไฟท้ายนะคะที่เป็นโคมสีแดงขนาดใหญ่ ชื่อรุ่น หรือตัว diffuser ด้านล่างของ AMG นะคะ ก็คือสวยมากเลยทีเดียวค่ะ ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยค่ะ เราจะใช้เท้าเตะนะคะ หรือว่าเปิดด้วยรีโมท หรือว่ากดปิดด้วยไฟฟ้านะคะ ก็คือครบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่เก็บของนะคะ ซูมเข้ามาดูเลยค่ะว่า ถึงแม้ว่าเขามีในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ด้านหลังแคบไปเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าเราต้องการขนของที่มีขนาดยาวนะคะ ก็ปรับพับเบาะได้อีกสบายง่ายดายมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเราค่ะ www.benznk.com เรามีสต็อกคันอื่นให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ภายในนะคะใหม่มากๆเลยค่ะ และภายในคันนี้ก็เป็นโทนสีดำนะคะทำให้ดูแลรักษาง่ายแล้วก็เหมือนใหม่ตลอดเวลาแบบนี้เลยค่ะสำหรับรุ่น C350e AMG นะคะ เป็นรุ่นที่ออปชันเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี้เลยค่ะ ด้านในต่างๆนะคะ ฟังก์ชันครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ มีตัวกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ กล้องถอยหลังด้วยนะคะ ก็คือว่าความคมชัดที่สุดเลยค่ะ แอร์ด้านหน้าก็คือแยกอิสระซ้ายขวาแบบ 2 โซนเลยนะคะ พร้อมกับเครื่องเสียง Burmester ด้วยค่ะ ระดับ high-end เลยทีเดียว ยังมีไฟ ambient light นะคะส่องสว่างในห้องผู้โดยสารเหมือนอย่างรุ่นพี่ top ๆเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction เกียร์เขาเป็น 7 speed ด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตที่นี้เลยค่ะ controller ทั้งหมดนี้นะคะ เต็มแทบทุกช่องเลยค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Dynamic Select โหมดปรับการขับขี่ของตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นช่วงล่าง Air Suspension ด้วยค่ะ นุ่มนวลมากๆ แล้วก็สามารถกดปรับระดับยกสูงต่ำได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโหมดฟังก์ชันการใช้งานของตัวไฮบริดนั่นเองค่ะ มีม่านหลังด้วยค่ะ control ที่คอนโซลตรงกลางเลยนะคะ การเปิดปิดระดับ volume เสียงนะคะ ก็อยู่ที่นี่เช่นกันค่ะ ตรงกลางยังมีที่เก็บของแล้วก็สามารถใส่แก้วน้ำได้ 2 ใบนะคะ แล้วก็รวมถึงพื้นที่เก็บของด้านนี้ค่ะ ก็ถูกแบ่งออกเป็นสัดส่วนได้อย่างดีมากๆ ข้างในจะมีในส่วนของตัวพอร์ต USB นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว Apple CarPlay ได้ด้วยค่ะสำหรับตัวเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังเต็ม full black เลยทีเดียวค่ะ สังเกตเลยนะคะว่าปีกเบาะยังใหม่มากๆแดชบอร์ดคนขับนะคะ จะมีทั้งตัวอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลตรงกลางค่ะ สังเกตเลยนะคะว่าเขาจะมีในส่วนของตัวการชาร์จให้ดูค่ะ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เท่าไหร่แล้วอุ่นใจหายห่วงได้เลยนะคะ ขึ้นมานั่งด้านหลังให้ดูนะคะว่ามีความกว้างมากๆเลยค่ะ C-Class โมเดลนี้นะคะแทบจะเทียบเท่ากับตัว E-Class ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Legroom หรือว่า Headroom นะคะ ตอนนี้เราเปิดซันรูฟให้ดูอยู่ด้วยค่ะ ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ แล้วก็ม่านข้าง ก็มีเช่นกันทั้งซ้ายขวาเลยค่ะ เราสามารถยกแบบ manual ได้เลยนะคะลำโพงด้านหลังของ Burmester ก็มีมาให้อีกข้างละ 2 จุดเลยทีเดียวค่ะ ตัวสรีระของเบาะนะคะ ก็คือนั่งแบบสบายมากๆเลยค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าตัวพนักพิงไม่ได้แบบตั้งตรงนะคะทำให้การนั่งอ่ะไม่ปวดหลังแน่นอน ด้านหลังยังมีช่องแอร์มาให้อีกด้วยนะคะ บอกแล้วว่าคันนี้ออปชั่นครบจบจริง ๆ เลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ C350e AMG คันนี้เป็นรถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 46,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ปกติแล้วนะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ราคา 1,490,000 บาทค่ะ พิเศษสุดนะคะ Mega Sale อยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้น มีคันนี้คันเดียวต้องรีบแล้วค่ะ ราคาดีแบบนี้โปร Mega Sale มีแค่สิ้นเดือนเท่านั้นต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ